ไม่เห็นพี่นานพี่ไปทำอะไรครับอ๋อลุงแบร์น่ะเหรอไปทำใจนะฮะทำใจไม่ให้รักเธอนะ <laughs> เฮ้ยเจอเคนว่ะออกเปิด map เลยนะเทนไอเคนเนี่ยตัวปัญหาข้างหลังข้างหลังข้างหลังอุ้ยจักรจี้นะ เอ้ยเอาทีเผลอไหมล่ะเอาทีเผลอเราเนียนเราเนียนเคนมันอยู่ไหนไม่รู้นะระวังด้วยมันอาจจะอยู่ buff แดงก็ได้มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ไม่เป็นไรอยู่ของสองคนไม่ต้องกลัว สวยเราอยู่กันสองคนไม่ต้องกลัวนะเคนมันมั่วนะมันมั่วมันเปรี้ยวมันนึกว่าน้องหมีมันนิ่มโอ้ยข้างล่างชิบหายแล้วเลือดลุงไม่พร้อมบวกกับใครเลยนะตอนเนี้ยเคลียร์กลางเคลียร์กลางอยู่กันสองคนไม่ต้องกลัวนี่มันอยู่แถวนี้ไม่เป็นไร เฮ้ยมันไม่กล้าเปิดแล้วว่ะมันมีบทเรียนนะเฮ้ยข้างล่างกำลังไปเติมยื้อไว้ไถไถ บทเรียน สวยเอาว่ะเกมนี้ดูดีเหมือนเกมเมื่อกี้เลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะพวกเองเห็นตัวอย่างเกมเมื่อกี้ไหมเอ้ยเศร้าทรงคล้ายๆกันเลยเฮ้ยมา support หน่อยเร็วผีเสื้อ บทเรียนอีกรอบนะครับเฮ้ยเดี๋ยวปุ๊บจะตาย โอ้โหเกือบ <laughs> มันโดนยกไป3ดอกแล้วไอ้เคนละคิกซี่ทำดีมากไอ้หนูอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างเขาเรียกว่าเคนชมจันทร์นะฮะลอยขึ้นไปดูดวงจันทร์พลังแฝงของเคนชมจันทร์คือหลังจากชมจันทร์แล้วก็จะนอนหลับเฮ้ยพ่อหนุ่มเคนมันตื่นแล้วนะ โอ้ยแข็งแข็งแข็งปุ๊บปั๊บ หมีรอดหมีรอดหมีไปกลางต่อนะฮะไอ้เคนชมจันทร์มันยังอยู่นะ เฮ้ยชิบหายเคนอยู่ไหนวะกลัวกลัวเลือดเราน้อยเอา Dark Slayer เปิดแบบไม่สนใครกลับแล้วฮะเปิดแค่นี้แหละพอละไอเคนอยู่ไหนสวยเทนกำลังบาดเจ็บทุกคนช่วยเทนแล้วเฮ้ยมันตายสี่ว่ะป้อมบนต้องได้แล้วจังหวะนี้ ถอยถอยไม่โลภไม่โลภโลภมากเดี๋ยวลาบหายเราจะเอา dark เอา dark เรามาโซน dark ชิบหายเคนชมจันทร์มันอยู่แถวนี้เฮ้ยเอาไม่ได้เดี๋ยวมันลัดถอยก่อนถอยก่อนรอเทนดีกว่าเอาชัวร์เอาชัวร์เราไม่โยนเราไม่โยน เรียบร้อยเคนหลับเคนหลับ เฮ้ยรอ เอ้ยไม่รอดไม่เป็นไรเราได้ปิดเกมแล้วไหมตรงไหนใกล้ปิดตรงนั้นแหละปิดบนเลยปิดเกมจบเกม4-1ยังไงเราก็ชิลว่าเกมนี้เราไม่ประมาทว่ะเราตบเคนระดับจังหวัดได้นะครับเคนมัน060น่าสงสารจังเลยไอ้เคนมันหมดความมั่นใจในการเล่นแล้วเนี่ย060